สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยามกลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุน คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมชาวธาตุลมทุกท่าน ดวงวันนี้นะคะจะเป็นดวงประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไร ก่อนอื่นเลยอาจารย์ขอเริ่มต้นสำหรับไพ่พลังงานหลักนะคะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนตื่นตัวเองขึ้นมาค่ะ อย่ามัวจมทุกข์ อย่ามัวเสียใจกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะคะ ผ่านไปก็ขอให้มันผ่านไปกับกาลเวลานะคะ ย้อนกลับไปไม่ได้ คือการเวลานี่แหละ ส่วนอีกสองถ้วยที่ตั้งอยู่ มันคือโอกาสที่คุณยังเหลืออยู่ ดังนั้นเนี่ยเพียงแค่คุณเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันทีนะคะ กลับมาโฟกัสในสิ่งที่คุณยังมีและยังเหลืออยู่และยังพัฒนาต่อได้และยังไปต่อได้ แล้วคุณจะเห็นโอกาสดีๆที่ซ่อนอยู่ในชีวิตนะคะ อย่ามัวทุกข์ระทมใจนะ ถึงเวลาที่เราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ อ่า พูดถึงโลกใบใหม่ก็มาเลย The World นะคะ บางอย่างมันอาจจะต้องมีจุดจบเพื่อที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ บางอย่างมันอาจจะต้องถึงเวลาตัดใจ ไม่ได้คือไม่ได้ผ่านไปแล้วผ่านไปนะคะ ถึงเวลาต้องโฟกัสในเรื่องของอนาคตโลกใบใหม่ที่เรากำลังที่จะมุ่งเป้าหรือตั้งเป้าเอาไว้ใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นสดชื่นขึ้น สังเกตเลยว่าในเดือนนี้ถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ถ้าคุณ move on ชีวิตจากอะไรก็ตามที่ติดขัดมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นการงานชีวิตนะคะ ความรัก หรืออารมณ์นะคะ จัดการกับอารมณ์ตัวเองได้นั่นคือคุณสามารถที่จะเปิดใจที่จะรับสิ่งใหม่เข้ามาทดแทน แล้วโลกใบใหม่ความสุขความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่ และในเดือนนี้นะคะ ด้วยความที่นางฟ้าถือคทานั้น หมายความว่าชาวลัคนาราศีมิถุนคุณจะมีเกณฑ์มีข่าวดี หรือกำลังจะมีสารบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการเหมือนกับ ได้รับข่าวดี ได้รับสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่ เป็นข่าวดีจากทางไกล เป็นข่าวดีที่รอคอยเช่นงานใหม่ตำแหน่งงานใหม่นะคะ หรือหน้าที่การงานใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของชีวิตที่มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใหม่ เป็นความที่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ จัดเป็นโอกาสที่มาถึงคุณ ต้นทุนบุญกุศลอย่างที่บอกว่าบางอย่างที่คุณจะต้องตัดไป มันอาจจะเป็นสิ่งที่มันอาจจะไม่ใช่นะคะ ไม่สมพงษ์กับดวงชะตานะ อาจจะไม่ใช่ทางของเราไม่สมพงกับดวงนะคะอยู่กันแล้วติดขัดมีปัญหาก็มีนะคะหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าศีลไม่เสมอกันนะในมุมมองความรัก นะคะอะไรที่มันไม่ใช่มันก็มีเหตุออกไปจากชีวิตแต่อะไรที่ใช่เขาจะมาด้วยคำว่าบุญกุศลและพรหมลิขิตนะคะอาจารย์หมายรวมถึงในเรื่องของการงานด้วยนะบางคนบอกว่าช่วงนี้เปลี่ยนแปลงงานใหม่อาจารย์จะเป็นยังไงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะมีโอกาสได้รับเลือกหรือมีโอกาสที่ได้รับการโปรโมทที่ดีขึ้นนะคะ มาดูกันต่อสำหรับพื้นดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุนนะ เรียกได้ว่าต้นร้ายปลายดีนะคะบางคนบอกว่าอาจจะต้องมีการเหมือนตัดใจนะคะเหมือนกับมีการรีเซ็ตอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอามาดูกันต่อสำหรับพื้นดวงนะคะ เริ่มต้นที่ตนุภพตัวเราว้าวไม่ดียังไงชาวลัคนาราศีมิถุนโอกาสเงินมาเพียบเลยนะคะประตูเงินรับทรัพย์รับโชค สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้นะคะการเงินการงานดีมากนะคะมีเกณฑ์มีโชคลาภแบบฟลุกๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินมีเกณฑ์ที่ได้รับเขาเรียกว่าผลกำไรเป็นที่น่าพอใจกระดุมพระอย่างที่บอกว่าถึงรายรับเข้ามาเยอะแต่เราก็ต้องรู้จักการบริหารจัดการเพราะอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ในช่วงของการรีเซ็ตชีวิตใหม่อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นใหม่ดังนั้นเนี่ยวางแผนชีวิตให้ดี อาจารย์บอกแล้วบางอย่างมันต้องตัดออกไปนะถ้ามันไปต่อกันไม่ไหวนะคะมันอาจจะถึงจุดจบ มันอาจจะต้องแยกทางแยกห่าง บางคนชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะที่ทำธุรกิจหรือทำงานร่วมกับ partner นะคะที่ไม่ค่อยโอเคกันเท่าไหร่มีเกณฑ์จบความสัมพันธ์มีเกณฑ์แยกห่างแต่แยกแล้วดีนะคะปรากฏว่าแยกกันแล้วเนี่ยดวงคุณเนี่ยได้เงินดีนะคะหรือในเดือนนี้เรามาระวังในเรื่องของการเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะจะเป็นในลักษณะคืออาจจะได้รับงานที่ค่อนข้างยากอาจจะมีความรู้สึกกดดันความเครียดนะคะอย่างที่บอกเป็นช่วงจังหวะของการที่ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์รูปแบบการรับมือกับการงานนะคะสำหรับครอบครัวมีไพ่ The Death นะคะในเดือนนี้ระวังผู้หลักผู้ใหญ่จะมีการเจ็บป่วยนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของอุบัติเหตุเข้ามาดังนั้นต้นเดือนเลยนะคะหนึ่งพาท่านไป check up ในเรื่องสุขภาพสองก็คือดูในเรื่องของความปลอดภัยในบ้าน นะคะมีอะไรที่เสี่ยงต่อการลื่นล้มหกล้มไหมนะคะตรวจเช็คสุขภาพร่างกายโรคประจำตัวและที่สำคัญนะคะชวนบุพการีคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะไปทำบุญที่วัดนะคะอาจจะเป็นการทำบุญถวายสังฆทานถวายผ้าไตรจีวรนะคะทำทานทานบารมีจะช่วยหนุนนำในเรื่องของสุขภาพนะคะจะช่วยดูแลหรือว่าช่วยทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะ สำหรับลูกน้องบริวารอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะทำงานได้อย่างเต็มที่เลยนะคะเรียกได้ว่าสมใจนะคะสำหรับเรือนอริอย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีความกดดันจากผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่เจ้านายผู้หญิงหรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าผู้หญิงหรืออาจจะเป็นลูกค้าผู้หญิงนะคะเป็นลักษณะของการที่ว่าเหมือนเหมือนอ่าเขาเรียกว่าคนที่มีอาวุโสมากกว่าอาจจะค่อนข้างมีความกดดันความเครียดนะคะ ปัตตนิในด้านความรัก ระมัดระวังความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจวิตกกังวลความเครียดนะคะหรือบรรยากาศมันดูอึมครึมชวนทะเลาะหรือบางทีช่วงนี้เข้าหน้ากันไม่ติดนะคะดังนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรไม่สบายใจเปิดใจคุยกันเคลียร์กันนะคะเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันหากมีอะไรที่คุณสามารถที่จะปรับตัวได้ให้เราปรับตัวก่อนนะคะพยายามที่สุดก่อนถ้าไม่ได้เราค่อยว่ากันนะคะว่าจะเอายังไงต่อต่อกันไปดีนะคะสำหรับโรคภัยไข้เจ็บเดือนนี้นะอาจารย์มองว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี นะคะพร้อมทุกสถานการณ์นะคะอย่างที่บอกว่าหาโอกาสไปทำบุญเสริมสิริมงคลนะคะจะทำให้โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็สุขภาพแข็งแรง สำหรับสุภะความสุขความเจริญความสำเร็จช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องเอกสารการงานงานเอกสารเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเป็นช่วงเคลียร์งานเก่าสะสางงานเก่าแต่คุณทำได้เนี่ยคุณจะได้ดีเลยเพราะว่ามันเป็นในลักษณะของการที่ว่าเหมือนโอกาสนะคะมาให้คุณได้ปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะคะถือว่าเป็นโอกาสพัฒนาตนเอง สำหรับกรรมะอาชีพการงานบางคนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ อาจจะเป็นธุรกิจที่ต่อยอดใหม่นะคะขยับขยายเติบโต นะคะหรืออาจจะเป็นการขยายสาขาหรืออาจจะเป็นการพลิกฟื้นสถานการณ์ธุรกิจขึ้นมาใหม่นะคะหรือถ้าเป็นในด้านการงานก็อาจจะได้ตำแหน่งงานใหม่นะคะหรืออาจจะได้ในลักษณะของ ลูกน้องใหม่เข้ามาแต่ก็เป็นลูกน้องที่ดีนะคะหรือจะมีผลดีจากลูกน้องบริวารอย่างที่บอกว่าดูจากกรรมะที่เป็นเด็กถือไม้เท้าร่วมกับปุตตะบริวารนี้ค่อนข้างที่จะนำความสำเร็จมาให้ถ้าเปิดรับลูกน้องใหม่ก็จะได้ลูกน้องใหม่ที่ค่อนข้างเก่งนะคะสำหรับเรือนลาภะ ช่วงนี้จะเป็นอะไรที่เหมือนถ้าเกิดว่าคุณฝันดีนะมีโชคมีลาภเข้ามาจะเป็นในลักษณะว่าอย่ากระตกกระตากนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะฝันแม่นนะคะมีมีลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ สำหรับเรือนวินาศอย่างที่บอกว่าดูในเรื่องของการเจรจานะคะค่อนข้างที่ต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดอาจารย์แนะนำพระคาถานะคะเมตตามหานิยมนะคะพระคาถาเงินล้านสวดเสริมสิริมงคลในเรื่องการเจรจาแล้วก็เรียกเงินเรียกทองสำหรับใบสุดท้ายนะคะใบสรุปเลยเป็นคำแนะนำว่าคุณอย่าปิดปิดหูปิดตาอะไรที่เป็นปัญหานะคะอย่านิ่งเฉยอย่าดูดายเพราะมันอาจจะส่งผลต่อปัญหาที่มันใหญ่ขึ้นดังนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้ต้องค่อนข้างเซนส์นะคะเซนส์กับสิ่งแวดล้อมรอบข้างปัญหาหรือการงานถ้ามีติดขัดมีปัญหาอะไรก็ตามให้เร่งที่จะแก้ไขนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยน หนึ่งจะเป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองสำหรับชีวิตใหม่ นะคะเปิดรับโอกาสดีๆเข้ามาอย่ามัวจมทุกข์หรือค่อนข้างที่จะคิดวิตกกังวลอยู่หลายอย่างเลยช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการเจรจาคุณก็ค่อนข้างที่จะวิตกกังวล นะคะหรือบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เหมือนกับสิ่งที่คุณคิดตั้งเป้าหมายเอาไว้มันดูยากจริงๆแล้วคุณทำได้ดีนะคุณอาจจะต้องใช้ลูกน้องที่ค่อนข้างมีความเก่งหรือตัวคุณเองนี่แหละที่ต้องเปิดใจที่จะรับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วรู้จักใช้กลยุทธ์ค่ะใบนี้เจ็ดดาบเนี่ยอาจารย์หมายรวมถึงว่าโชคลาภจะมาจากไหนคือโชคลาภมาจากความฉลาดของคุณนะ ไหวพริบปฏิภาณการเอาตัวรอดการวางแผนดีนะคะการที่จะมีกลยุทธ์ในชีวิตดีนะคะแล้วจะนำพาความสำเร็จหรือว่าโชคลาภมาให้ อาจารย์ขอเจาะลึกกันต่อในสถานการณ์การงานนะคะ การงานช่วงนี้มีเรื่องต้องจัดการหลายอย่างต้องดูแลหลายอย่างเลยนะคะบางอย่างก็กำลังดีขึ้นบางอย่างให้เริ่มให้ดอกออกผลที่ดีแล้วดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ต้องจับหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันอาจจะทั้งเรียนอาจจะทั้งทำงานนะคะอาจจะทั้งทำธุรกิจอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแต่คุณก็ยังยิ้มได้ว้าวไพ่โลกขึ้นมาใบที่สองแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยความสุขความสำเร็จหรือข่าวดีทางด้านการงานจะมาถึงหรือจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเปิดดวงชะตาความสำเร็จในเรื่องการงานมาให้คุณมากับดวงนะเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรอาจารย์เชื่อว่าจะได้รับต้นทุนบุญกุศลนะคะบุญกุศลที่คุณเคยทำมาจะหนุนนำทำให้การงานคุณราบรื่นการเรียนของคุณประสบความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณคิดมุ่งมั่นปรารถนาเอาไว้จะประสบความสำเร็จนะคะดังใจนะสำหรับใบต่อมานะคะทางด้านผลกำไรผลของงานออกมาดีมากๆนะคะเรียกได้ว่า ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนมันได้อย่างใจเก้าเหรียญอีกหนึ่งเหรียญหายไปไหนอาจารย์อีกหนึ่งเหรียญหากได้ เงินทองหากได้ผลกำไรหากได้ความสำเร็จมานะคะอาจารย์อยากให้คุณทำทานบารมีนะตามจิตศรัทธา นะคะอันนี้ส่งผลบุญในเรื่องของทานบารมีจะยิ่งส่งเสริมทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะห้าถ้วยมาอีกแล้วนะห้าถ้วยกับความรู้สึกการงานนี่แหละอย่างที่บอกว่าอะไรที่มันกู้คืนแก้ไขไม่ได้แล้วปล่อยไปนะคะเหลืออีกสองถ้วยที่ยังตั้งอยู่นั่นหมายความว่าโอกาสดีๆมันก็ยังมีอยู่นะ คุณอย่ามองในส่วนของความแห้งแล้งให้คุณมองในส่วนของความเขียวขจีนั่นหมายความว่าทัศนคติมีผลสำคัญมากสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะคิดดีมันก็จะโฟกัสไปในสิ่งที่ดีคิด positive ก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาเหมือนเราเปิดใจที่จะรับสิ่งใหม่นะคะโลกใบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะ สำหรับการเงินกันบ้างสำหรับการเงิน คุณเองคุณมีความรู้สึกว่าคิดมากเพราะว่าเดือนนี้เป็นเจ้าโปรเจกต์ชาวลัคนาราศีมิถุนทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน บางทีก็เริ่มที่จะมีความคิดมากกังวลใจ แต่อย่างที่บอกว่าไพ่จัดมาอีกแล้วนะคะ อาจารย์บอกเลยไม่มีอะไรบังเอิญนะวันนี้นะคะ เปิดมาสองสำรับนี้ก็คือไพ่เนี่ยมาในแนวเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นในลักษณะของการที่มาช่วย confirm ชาวลัคนาราศีมิถุนว่าโอกาสอันดีจะมาถึงคุณ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้านการเงินโอกาสทางด้านการงาน จะเปิดประตูดวงประตูโชคประตูชัยนะคะ ให้ได้รับความสำเร็จคุณจะถูกเลือกคุณจะแข่งขันอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะได้รับเลือกคุณจะ เหมือนถูกโปรโมทนะคะ โดยเฉพาะทางด้านการเงิน นะโอกาสดีมากๆ บางคนมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้าเดินทางค่อนข้างบ่อย แต่ก็เป็นการเดินทางหรือการที่จะไปติดต่อการงานธุรกิจการค้าที่ค่อนข้างราบรื่น แล้วก็มีโอกาสดีๆนะคะสำหรับใบสุดท้ายเป็นคำว่าแก้ไขสถานการณ์นะคะ รู้จักแก้ไขนะคะ ต้องมีความเพียรมานะอดทน นะคะ ผู้ชนะ ถึงแม้ว่าจะมีบาดแผลอยู่บ้างนะคะ มีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ก็ยังถือว่าคุณประสบความสำเร็จนะคะ โอกาสดีขอให้ดวงดี เฮงๆปังๆนะคะ มีโชคลาภก้อนโตนะในเดือนนี้ อาจารย์บอกอย่างหนึ่งนะสำหรับเรือนพันธุนะคะ เป็นไพ่เดอะเดทเนี่ย ถ้าทำบุญสุนทาน อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว นะคะ เจ้ากรรมนายเวร หรือทำทานบารมีอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาที่ปกปักรักษาตนเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้คุณได้รับโชคลาภก้อนโตเข้ามานะสำหรับในมุมมองการเรียนนะ การเรียนช่วงนี้โอ้โห มีเพื่อนคอยขอความช่วยเหลือคุณตลอดเลย คุณเป็นที่พึ่งให้เขา ช่วงนี้จะเป็นอะไรที่งานคุณก็เยอะนะ แต่ก็เป็นงานการกุศลก็เยอะคืองานช่วยเพื่อนนะคะ บางทีอาจารย์อยากให้คิดอย่างนี้ว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า มันอาจจะมีเวลาที่คุณช่วยเหลือเขา มันก็จะมีเวลาที่เขาช่วยเหลือคุณเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่างไรก็ตามช่วงนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นในเรื่องการเรียนนะ อาจจะมีเกณฑ์มีดวงการลงทุนในเรื่องการเรียนเช่น ซื้ออุปกรณ์ใหม่นะคะ ในเรื่องการเรียน ซื้อหนังสือใหม่ซื้อ อาจจะเป็นในลักษณะของการลงคอร์ส เรียนเพิ่มเติมเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้นะ แต่อาจารย์บอกเลยว่าคุณได้รับการสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษานะคะ หรืออาจจะเป็นการ support จากครอบครัวนะคะ คุณเก่งนะ คุณวางแผนจัดการดีช่วงนี้การเรียนไม่น่าห่วง นะคะ แถมยังต้องได้ดูแลเพื่อนๆด้วย นะคะ เพื่อนขอความช่วยเหลือนะ สำหรับในมุมมองความรักกันบ้างนะคะ มุมมองความรักอาจารย์ขอเริ่มต้นสำหรับคนโสดนะคะ คนโสด คนโสดเป็นยังไง อัศวินถือถ้วย คุณเดินทางค่อนข้างบ่อยนะ บางทีก็อาจจะเจอกับคนที่ มีโอกาสที่เข้ามาสานสัมพันธ์ในมุมมองของการที่เหมือน ได้ติดต่อการค้าได้ติดต่อการงานด้วยรู้จักจากการเดินทาง นะคะ เป็นคนใหม่ๆ เจอกันโดยบังเอิญอะไรแบบนี้เกิดขึ้น ว้าว แต่ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนว่า มันเป็นพรหมลิขิตอย่างที่บอกว่าเป็นโลกใบใหม่นะคะ คุณอาจจะเคยผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่คุณเคยคาดหวังกับคนในอดีตว่าเขาเขาจะคิดเหมือนกันกับคุณ เขาจะมองมุมมองของความรักเป็นความมั่นคง เป็นอนาคตครอบครัวเหมือนคุณ คุณเคยผิดหวังมาแล้วกับเขา แต่กับครั้งนี้แตกต่างกันไป เพราะว่าเจอปุ๊บมันเหมือนรักปั๊บ แล้วก็เหมือนพูดคุยกันลงตัว แล้วก็มีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกว่าคุณเองคุณเป็นคนเก่งนะ คุณจะเจอคนที่ คนที่ใช่อ่ะ มาในจังหวะเวลาที่เหมาะสม ถือว่าเป็นพรหมลิขิตนะคะ พรหมลิขิตบันดาลชักพานะ อาจารย์ขอเปิดคำแนะนำเพิ่มเติม อ่า เริ่มต้นที่ใบที่หนึ่งนะคะ ว้าว เขามองว่าคุณเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ คุณเองคุณก็มองเขาว่าเขาก็มาในลักษณะของความที่แบบว่า มาเกินความคาดหมายอะนะคะ เขาเป็นคนที่ฉลาด เขาเป็นคนที่มีไหวพริบดี เขาเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นผู้นำคุณได้ ชาวมิถุนน่ะจะเป็นหนึ่งในราศีที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองขั้นสุดนะคะ ดังนั้นคนที่จะอยู่กับเราได้ต้องเก่งนะ เขาถึงจะทำให้คุณยอมรับ ยอมรับไม่ได้หมายความว่าเก่งอย่างเดียว ยอมรับในความสามารถ ยอมรับในคุณงามความดี ยอมรับในความจริงใจ เขาจะเป็นประเภทนั้น แล้วตัวคุณก็จะเป็นกิฟต์สำหรับเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คุณก็เป็นของขวัญสำหรับเขาแล้วก็แน่นอนนะคะ มันคือความจริงนะคะ ใช่ คุณ คุณพูดจากใจเลยว่าคุณประทับใจเขามากๆ การที่เจอเขาเนี่ย มันเหมือนกับ มันทำให้มุมมองในชีวิตคุณโตขึ้น เขาค่อนข้างเก่งนะ เป็นที่ปรึกษาเราได้นะคะ รู้หลายอย่าง รู้หลายทาง หรือเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับรู้จักวิธีที่จะเข้าหาเรา เราเองเราเป็นคนเก่งมากอะนะคะ บางทีมั่นใจมากเก่งมาก เหมือนคุยกันแล้ว โอ้โห เข้าใจกัน เหมือน เหมือนรู้จักกันมานานแสนนานนะ เป็นความรักที่แบบว่า เป็นเหมือนดวงชะตาพรหมลิขิตน่ะนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้น มันเหมือนรู้จักกัน อ่า ทุกอย่าง คุยกันแล้วเข้าใจอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะ อาจจะมองว่าคุณกำลังเจอคู่แท้ที่คุณรอคอยอยู่นะคะ happy ending มากเลยในเรื่องความรักนะ มีเกณฑ์ที่จะไปต่อยาวๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับความเข้าใจอ่ะ เหมือนกันการรอคอย ซึ่งกันและกันนะคะ อาจารย์ขอเปิดต่อสำหรับคนมีคู่ ว้าว คุณมีเกณฑ์ได้ของกำนัลของขวัญจากคู่รัก คู่รักจะเปย์คุณนะคะ ช่วงนี้เป็นอะไรก็คิดถึงกันเหลือเกินนะคะ โทรหาบ่อยไลน์ตลอดเวลานะคะ หรือเป็นอะไรที่ คอยคิดถึงคอยติดตามนะคะคอยดูแลตลอดไม่เคยห่างนะคะคอยช่วยเหลือเอาอกเอาใจเป็นพิเศษนะในเรื่องความรักคนมีคู่เนี่ยนะคะ support ไม่ว่าคุณจะอยู่ในมุมมองของความเป็นผู้นำก็ดีเป็นผู้ตามก็ดีเปลี่ยนกันเป็นผู้นำเปลี่ยนกันเป็นผู้ตามนะความรักไม่น่ามีปัญหานะคะแถมได้รับการดูแลอย่างดีนะคะดูช่วงนี้คุณดูดีมีเสน่ห์นะคะ อ่าเปิดคำแนะนำเพิ่มเติมสิในมุมมองความรักในขณะนี้นะคะอาจารย์มองว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ เหมือนกับว่า เรารู้เขารู้เราแหละเรารู้ว่าเขาต้อง ทำยังไงอ่ะเขาถึงจะ ยอมพ่ายแพ้ใจละลายนะคุณรู้รู้วิธีที่จะเอาใจเขา นะคะแล้วก็เซอร์ไพรส์เก่งมากนะคะเอาใจเก่งมาก อาจจะเป็นทั้งเราอาจจะเป็นทั้งเขาที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ take care ดูแลซึ่งกันและกันดีนะคะแล้วก็ในความต่างนั้นก็คือมันลงตัวสุดๆนะคะทุกอย่างเหมือนกับ ถูกลิขิตเอามาไว้แล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับเวลาที่คุณพูดอะไรเขาก็เอออไปหมดดีไปหมดนะช่วงนี้อาจารย์บอกเลยดวงนะเมตตามากๆนะคะนะเมตตาสริกาลิ้นทองพูดจาอะไรคนรักเนี่ยหลงนะคะแล้วก็เป็นสายเปย์ นะคะอาจจะเป็นทั้งคุณทั้งเขาด้วยแหละนะต่างคนต่างเอาใจนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วกันบ้างนะคะช่วงนี้โอ้โหอัศวินถือดาบ ว่างานเยอะนะช่วงนี้น่ะ นะคะบริหารจัดการทั้งการงานแล้วก็ทั้งครอบครัวแต่คุณก็ทำได้เก่งมากๆเลยล่ะมันเป็นโอกาสเติบโตของครอบครัวช่วงจังหวะนี้นะสู้ๆนะคะการเงินก็ดีไม่ใช่หยอกนะเงินเข้ากระเป๋าตุงเลยทีเดียวนะคะ อาจารย์ขอเปิดคำแนะนำเพิ่มเติม คำแนะนำนะคะอ๋อ relax it's okay ทุกอย่างช่วงนี้สบายใจนะคะสบายใจถึงงานหนักถ้าทุกอย่างมันลงตัวก็ดีแชร์ นะคะคู่ชีวิตที่ดีคู่แท้ที่คุณรอคอยอยู่ sharing นะคะแล้วก็ love นะคะคุณก็รู้ใช่ไหมว่าเขารักคุณมากเขาก็รู้ว่าคุณรักเขามากเหมือนกันนะคะต่างคนต่างรู้รู้ว่ารู้ใจกันนะคะแล้วที่สำคัญคือ ให้คุณรู้จักที่จะขอบคุณเขานะ ที่คอยอยู่เคียงข้างกัน เป็นคู่คิดเป็นทุกอย่าง เป็นความหวังเป็นกำลังใจ นะคะขอบคุณเขาที่อยู่เคียงข้างคุณน่ะที่ทำให้คุณ คุณมีวันนี้ได้เพราะครอบครัวนะคะคุณมีวันนี้ได้เพราะเขาเลยนะ ความรักแฮปปี้มากชาวมิถุน อ่ะอาจารย์ขอเปิดต่อสำหรับคำแนะนำอื่นๆด้วยไพ่ Oracle นะคะ ขอเริ่มต้นที่ใบที่หนึ่งนะคะ อย่าแบกโลกทั้งใบนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย เหมือนจะมั่นใจนะ จริงๆเนี่ยเป็นคนคิดมาก แอบคิดมาก เหมือนจะไม่แคร์ก็ไม่ใช่ บางทีจะอ่อนไหวก็อ่อนไหวไปเลย นะคะ แคร์ความรู้สึกเขาไปหมดแบกความรู้สึก ทุกอย่างไว้ไม่ได้ คุณต้องรู้จักปล่อยวาง ชีวิตเริ่มต้นใหม่นะคะ บางครอบครัวกำลังมีแผนที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ บางครอบครัวจะมีการแบบเหมือนลงทุนอะไรใหม่ๆ มันเป็นจุดจังหวะที่คุณกำลังประคบประหงมโครงการ ประคบประหงมอีกชีวิตหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณระมัดระวังชีวิตมากๆเลยนะคะ ทุกย่างก้าว ไปไหนไปกันนะ ทีมคุณดี ถ้าพูดถึงในเรื่องงานคุณก็มีทีมที่ดี ถ้าพูดถึงในเรื่องครอบครัวคุณก็มีกำลังใจที่ดีนะคะ ถือว่าเป็นเบส ว้าว คนมีคู่นะ บางคู่เนี่ยถึงเวลาที่อาจจะต้องแบบพูดคุยในเรื่องแต่งงานกันแล้วไหมนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอเนื้อคู่นะคะ คู่แท้ที่คุณรอคอยอยู่ สุดๆนะคะ ในเรื่องความรักในเดือนนี้ อ่ะ มาขอจบปิดจบด้วยพระคาถา เมตตามหานิยมที่อาจารย์บอกนะคะ เอาไว้สวดเสริมสิริมงคลนะคะ แล้วก็พระคาถาเงินล้านเรียกทรัพย์เรียกโชค ทำบุญถวายสังฆทาน ถวายพระไตรจีวร หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ อย่างเช่นการร่วมสร้างพระ การร่วมสร้างพระอุโบสถหรือทำทานบารมีกับคนที่ยากไร้นะคะ มาสรุปกันดีกว่ากับไพ่เทพยากรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีทิศทางของมัน จะเป็นไปตามทิศทางนั้น แล้วก็ขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ รับรองว่าคุณได้รับความสำเร็จที่คุณรอคอยอยู่ ว้าว พูดถึงความสำเร็จนะ The Success นะคะ ขอไพ่องค์พระสุริยเทพประทานพรความสำเร็จ อำนาจบารมีนะคะ กำลังกายกำลังใจขอให้มีบังเกิดขึ้นกับชาวมิถุนนะ คุณอย่าเศร้าเลยนะคะ เปลี่ยนจากความมืดดำเป็นความสว่างไสวแล้วทุกอย่างจะเปิด ดวงคุณก็จะเปิดยิ่งขึ้น Fertility ค่ะ มีไพ่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ขึ้นมาบ่อยเลย ดังนั้นคู่ไหนนะคะ ที่วางแผนจะมีบุตรสืบสกุลมีข่าวดีแน่นอนนะคะ ใบสุดท้ายคือคำว่า control ค่ะ การควบคุม ควบคุมสถานการณ์ที่ยากๆได้ คุณจะเก่งขึ้นอีกสเต็ปหนึ่ง นะคะ บริหารจัดการชีวิตในช่วงนี้ได้ ถือว่าผ่านบททดสอบ เพราะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างยุ่งสำหรับคุณ แต่ก็ไม่ได้แย่นะคะ ถึงยุ่งก็มีโอกาสเข้ามาถึงตัว ถึงยุ่งก็จะมีคนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เปิดดวงชะตานะคะ นำพาความสำเร็จมาให้ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับดวงชะตา ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ พุทธังสำเร็จ ธัมมังสำเร็จ สังฆังสำเร็จ สำเร็จด้วยนะโมพุทธายะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่มาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน และท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก หรือเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้ อาจารย์จะดูให้ตั้งแต่พื้นดวงชะตานะคะ ดวงประจำเดือนดวงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไร ครึ่งปีหน้าจะเป็นอย่างไรรู้ก่อนวางแผนก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ